วิธีการสั่งซื้อสินค้าทดลองนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่แอปนะคะ กดถัดไปนะคะ กดถัดไปนะคะ กดเริ่มนะคะ หน้าแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะคะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ จะเห็นคำว่าสินค้าทดลองนะคะ จะมีหลายตัวมากเลยนะคะ อย่างเช่นบาโลเซ่นะคะ เจ็ดสิบ บาท วีต้าดีดวงตา เจ็ดสิบ บาท โรเซ่เอสนะคะ มี ห้า รสชาติก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เจลลี่นะคะ เจ็ดสิบ บาท พิเศษไฟเบอร์นะคะ สำหรับทุกๆคนนะคะ ศูนย์ บาทนะคะ ตรงนี้สามารถกดรับทุกคนได้เลยนะคะ ตัวนี้มานะนะคะ เจ็ดสิบ บาท อีกตัวหนึ่งก็คือยาสีฟันนะคะ สิบ กรัม สามสิบห้า บาทนะคะ เรามาดูวิธีการกดรับสินค้าทดลองกันนะคะ เราจะเลือกที่ไฟเบอร์นะคะ กดเข้าไปที่รูปภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดหยิบใส่ตะกร้า สำเร็จนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูที่ตะกร้าด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเราก็สามารถกดถังขยะสีแดงทิ้งไปได้เลยนะคะ กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กรอกที่อยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โดยกดเข้าไปนะคะ กดคำว่าเพิ่มที่อยู่จัดส่งเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรากรอกที่อยู่เรียบร้อยนะคะ มากดชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบนะคะจะขึ้นรายการสั่งสินค้าให้นะคะ มีที่อยู่นะคะ มีเลขออเดอร์นะคะ วันที่จำนวนที่จะต้องชำระอยู่ที่ตรงนี้นะคะ มีค่าจัดส่งที่ ห้าสิบ บาท มี แวต ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ กดชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ สินค้าฟรีนะคะ ศูนย์ บาท กดยอมรับตรงนี้นะคะ กดยอมรับตรงนี้อีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะส่ง คิว อาร์ Code มาให้นะคะ เราสามารถแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็เอาไปชำระได้ในแอปพลิเคชันของธนาคารได้เลยค่ะ